พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่สองคัมภีร์คุตกะนิกายเปตวัตถุว่าด้วยเขต ตุปมาเปรต ทานที่ทายกทำกุศลให้แก่เปรตชื่อว่าได้บูชาเปรตนั้น ในอรรถกถาว่าเพราะเปรตได้อนุโมทนาแล้วก็พ้นจากความเป็นเปรตดังนี้นั้นก็สมจริงตามที่มีมาโดยแท้ เพราะว่าเปรตที่ได้อนุโมทนาคือแสดงความยินดีต่อทานของทายกที่ได้ให้เพื่อตน แล้วก็พ้นจากความเป็นเปรตมีอยู่ก็เป็นอันมาก มีเปรตที่เป็นพวกญาติของพระเจ้าพิมพิสารเป็นอุทาหรณ์กล่าวคือเมื่อครั้ง พระพุทธองค์ตรัสรู้ใหม่ๆนั้นพอถึงปลายปีตรัสรู้ก็ได้เสด็จไปสู่กรุงราชคฤห์พร้อมด้วยพระอรหันต์พันองค์ ประทับที่พระราชอุทยานของพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารกับพราหมณ์คหบดีเป็นอันมาก เสด็จออกไปเฝ้าได้ฟังพระธรรมเทศนาขององค์พระพุทธเจ้าแล้วก็ได้สำเร็จมรรคผล เช้าขึ้น จอมมหิดลพิมพิสารก็ได้ถวายอาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธองค์เป็นประธานแต่ไม่ได้ทรงแผ่ส่วนบุญให้แก่ ผู้ใดผู้หนึ่งนะพวกเปรตที่ เคยเป็นญาติในปางก่อนมีกำหนด แปดหมื่นสี่พัน ตน ซึ่งคอยมารับส่วนบุญนั้นเมื่อไม่ได้รับส่วนบุญก็พากันหมดหวังที่จะพ้นจากเปรต พอถึงเวลากลางคืนนะก็ไปส่งเสียงร้องอันน่ากลัวอย่างยิ่งในพระราชวัง เช้าขึ้นพระเจ้าพิมพิสารก็จึงกราบทูลถามพระพุทธองค์ว่าข้าพระองค์ ได้ยินเสียงร้องอันน่ากลัวอย่างนั้นอย่างนั้นจักมีผลประการใด พระพุทธองค์จึงตรัสว่าอย่ากลัวเลย มหาราชะผลร้ายอันใดจักไม่มีแก่พระองค์เลยแล้วก็ทรงเล่าเรื่องทั้งปวงของเปรตนั้นให้พระเจ้าพิมพิสารฟัง เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้ฟังแล้วก็จึงทูลถามว่าเมื่อข้าพระองค์ถวายทานในบัดนี้แล้วก็แบ่งส่วนให้พวกเปรต พวกเปรตจะได้ส่วนบุญหรือไม่พระเจ้าข้าตรัสตอบว่าได้มหาบพิตร พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์ในวันรุ่งขึ้นพอได้หลั่งน้ำลงว่าอิทังเมยาตินังโหตุ ขอทานนี้จงมีแก่ญาติของข้าพระองค์ดังนี้ สระโบกรณีอันดาษด้วยดอกปทุมก็เกิดแก่เปรตพวกนั้นในทันใดเปรตพวกนั้นก็ได้ลงอาบดื่มในสระโบกรณีนั้นแล้วก็หมดความลำบากกระวนกระวายผิวพรรณก็เหมือนกับทองคำขึ้นทันที เวลาพระเจ้าพิมพิสารได้ถวายอาหารคือข้าวต้มขนมข้าวสวย และก็ ข้าวของต่างๆแล้วแผ่ส่วนบุญให้แก่พวกเปรตในทันใดนั้นข้าวต้มขนมและก็ข้าวสวย พร้อมด้วยกับข้าวอันเป็นทิพย์นะก็ได้เกิดแก่เปรตพวกนั้น เวลาเปรตพวกนั้นได้บริโภคแล้วก็มีร่างกายเอิบอิ่มพ่วง พีเป็นสุขสบายหรือว่าอิ่มมีพีมันทีเดียวนะก็คือว่าร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ มีความเอิบอิ่มพ่วงพี เป็นสุขสบายดี แต่ยังไม่มีเครื่องนุ่งห่มไม่มีที่นั่งที่นอน เวลาพระเจ้าพิมพิสารถวายสบงจีวรและที่นั่งที่นอนแก่พระภิกษุสงฆ์แล้วแผ่ส่วนบุญกุศลให้เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะอันเป็นทิพย์ปราสาททิพย์ ที่นั่งที่นอนทิพย์เป็นต้นก็เกิดขึ้นแก่เปรตเหล่านั้น เปรตเหล่านั้นก็ได้กลายเป็นเทพยดามีทิพยวิมานอยู่ในอากาศพระพุทธองค์มีพระพุทธประสงค์จะให้พระเจ้าพิมพิสารเกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้น ก็จึงทรงบันดาลให้ท้าวเธอได้เห็นสมบัติของเปรตเหล่านั้น เมื่อท้าวเธอได้เห็นแล้วก็ยิ่งทรงยินดีอย่างยิ่งได้ถวายทานเหมือนในวันนั้นอีกตลอดถึงเจ็ดวันเพราะฉะนั้นจึงว่าเปรตที่ทายกทายิกาทำบุญ แผ่ผลไปให้นั้นเรียกได้ว่า นะเรียกว่าได้รับการบูชาอย่างยิ่งคือการทำบุญแล้วแผ่ส่วนบุญให้พวกเปรตชื่อว่าบูชาพวกเปรต พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่า เปตา นันจะปูชาจะกตา อุราราซึ่งแปลว่าการทำบุญเพื่อให้ผลแก่พวกเปรตนั้นชื่อว่าเป็นการบูชาพวกเปรตอย่างยิ่งดังนี้ พวกเปรตที่ได้รับการบูชาแล้วก็ย่อมพ้นจากกำเนิดเปรตในทันใดเหมือนกับพวกเปรตที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารดังแสดงมา อีกอย่างหนึ่งการทำบุญให้แก่ผู้ตายได้ชื่อว่าเป็นการบูชาผู้ตาย เป็นการประกาศความดีของผู้ตายให้ปรากฏแก่คนทั้งหลายเป็นการแสดงญาติธรรมมิตรธรรมของตนกับผู้ตายให้ปรากฏแก่คนทั้งหลาย เพื่อให้คนทั้งหลายรู้ว่าผู้ตายกับตนเป็นอะไรกันมีอุปการะคุณแก่กันอย่างไร เมื่อบุตรธิดาทำบุญอุทิศให้แก่มารดาบิดาที่ตายไปจะตายช้าหรือตายเร็วก็ตามก็เรียกว่า ได้บูชาบิดามารดาด้วยการบูชาอย่างยิ่งเรียกว่าได้ประกาศความดีของบิดามารดา ว่าเป็นผู้สมควรบูชาให้คนทั้งหลายทราบเรียกว่าได้ประกาศความกตัญญูกตเวทีของตน ให้ปรากฏแก่คนทั้งหลาย ถ้ามารดาบิดาทำบุญให้บุตรธิดาที่ตายไปก็เป็นอันว่า มารดาบิดาได้ประกาศเมตตากรุณาแก่บุตรให้ปรากฏแก่คนทั้งหลายว่า ถึงบุตรธิดาตายไปแล้วก็ยังมีเมตตากรุณาทำบุญให้ ถ้าภรรยาทำบุญให้สามีก็เป็นอันประกาศให้คนทั้งหลายรู้ว่าตนเป็นผู้มีความภักดีต่อสามี หวังอยากให้สามีมีความสุขในภายภาคหน้า ไม่ว่าสามีจะไปเกิดในที่ใดก็อยากให้มีความสุขเสมอไป ถ้าสามีทำบุญให้ภรรยาก็เป็นอันประกาศให้คนทั้งหลายรู้ว่าตนยังมีเมตตาต่อภรรยา ยังอนุเคราะห์ภรรยาอยู่จนกระทั่งเวลาตาย ตายไปแล้วก็อยากให้ไปเกิดในที่ดีมีสุข ทายาทต่อญาติมิตรต่อมิตร สหายต่อสหาย ทำบุญให้แก่กัน ก็เรียกว่าเป็นการแสดงญาติธรรม มิตรธรรม ในระหว่างกันและกันให้ปรากฏแก่คนทั้งหลาย การทำบุญให้ผู้ตายนั้น ไม่ใช่จะได้ผลแต่ผู้ตายเท่านั้น ถึงผู้ยังเป็นอยู่ก็พลอยได้ผลตามกัน พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงว่า ทายิกา ทายกาจะ อนิพพลาซึ่งแปลว่าอีกอย่างหนึ่งทายกก็ไม่ไร้ผลดังนี้คำนี้เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่า ทายกทายิกาผู้ที่ทำบุญให้กับผู้ตายนั้นก็ยังได้ผลบุญอยู่ไม่ใช่ว่าทำบุญให้ผู้ตายแล้ว ตนผู้ทำจะไม่ได้ผลบุญเลยถ้าผู้นั้นได้ทำบุญไว้ในพระพุทธศาสนาคือได้ถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นองค์สาวกของพระพุทธเจ้าบุญนั้นก็ยิ่งใหญ่ไพศาลเพราะฉะนั้นท่านจึงว่าพระอรหันต์ทั้งหลายเปรียบด้วยนาทายกทั้งหลายเปรียบเหมือนชาวนาของที่ให้ทานเปรียบเหมือนพืชผลแห่งทานเปรียบเหมือนผลแห่งพืชเปรตทั้งหลายย่อมได้รับผลทานนั้น ผู้ให้ทานย่อมเจริญด้วยบุญผู้ทำบุญไปแล้วผู้ได้บูชาเปรตแล้วย่อมได้ไปสู่สวรรค์ดังนี้สิ้นเนื้อความในเทศนาการนี้เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ